ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อเฒ่าปั้น วัดคังคาว ตักกศิลาแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย วิทยาคมเข้มขลัง สายวิชาหัวใจพระกรณีอปจะคะ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน หลวงพ่อเฒ่าปั้น วัดคังคาว ซึ่งเรื่องราวถูกถ่ายทอดมาจากพระอาจารย์จิ วัดคังคาว ว่าคนเก่าๆเล่าสืบทอดกันมาว่า ท่านเป็นชาวบางปลาสร้อย จังหวัดชลบุรี เกิดในสมัยอยุธยา เคยเป็นทหารของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ภายหลังสงคราม ได้บวชเรียนที่จังหวัดอยุธยา แล้วเดินรุกขมูลไปเรื่อยๆ กับสหธรรมมิก อีกหนึ่งรูป ชื่อหลวงพ่อแป้นรูปร่างขาวสูง ส่วนตัวหลวงพ่อ นั้นรูปร่างล่ำสัน แบบมะขามข้อเดียวผิวคล้ำ โดยร่วมกันบูรณะวัดวาอารามไปทั่ว และเมื่อตอนที่ท่านมาถึงบริเวณแม่น้ำน้อยที่สร้างวัด ก็ได้อธิษฐานด้วยการโยนผ้าอาบ ไปกระทั่งผ้าอาบ ปลิวตามลมมาตกในบริเวณดังกล่าว ซึ่งเป็นวัดร้างมาก่อน หลวงพ่อเฒ่าปั้นจึงเริ่มรวบรวมศรัทธา ก่อสร้างวัดคังคาวขึ้น ส่วนหลวงพ่อแป้นก็ล่องเรือต่อไปทางทิศเหนือ แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ตอนหลวงพ่อเฒ่าปั้นท่านล่องเรือมา ท่านมีลิงตัวผู้มาด้วยตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าหอย ต่อมาคงได้แพร่พันธุ์กับลิงป่าแถววัด จนกลายเป็นฝูงลิงของหลวงพ่อเฒ่า ที่ไม่มีใครกล้าทำอันตราย จวบจนกระทั่งปัจจุบัน หลวงพ่อสวัสดิ์อดีตเจ้าอาวาสท่านก็รักลิงเหล่านี้มาก และเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าลิงก็ทำแสบ ขโมยใบลานเทศที่มีลายมือชื่อหลวงพ่อเฒ่าปั้นไปเล่น ฉีกขาดหลุดหายไป ทำให้ขาดหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไปอีกชิ้น นอกจากหลวงพ่อเฒ่าปั้นจะเลี้ยงลิงแล้ว ท่านยังมีช้างอีก3เชือก ช้าง3เชือกนี้ ชื่อบุตร ทรัพย์ และกระสอบ เป็นช้างแสนรู้ มีความกตัญญูสูง นอกจากจะช่วยชักลากไม้และพาหนะในการเดินทางให้หลวงพ่อเฒ่าแล้ว ทั้งสามยังได้ช่วยกันไปหาฟืนนำมาให้หลวงพ่อเฒ่าและพระในวัดใช้ โดยมิต้องสั่งหรือบังคับแต่อย่างใด โดยภายหลัง ได้มอบให้ลูกศิษย์เอก คือหลวงพ่อสงฆ์วัดสว่างอารมณ์ไป1เชือก คือพังกระสอบ หลวงพ่อสงฆ์นี้เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่เมฆวัดท่าอิฐ หลวงปู่เมฆวัดท่าอิฐนี้เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่เชิญ ท่านพระอาจารย์จิยืนยันว่า แต่ก่อนท่านเคยเห็นที่วัดมีตำราคาถาอาคมของหลวงพ่อเฒ่า ที่คัดโดยหลวงพ่อสงฆ์แล้วเขียนระบุไว้เลยว่า หลวงพ่อสงฆ์ท่านเป็นคนคัด แต่ปัจจุบันหายไปบ้าง ลางเลือนไปบ้าง ประวัติหลวงพ่อเฒ่า ท่านเก่ามาก เก่าจนเกินจะสืบค้น รูปถ่ายท่านก็ถ่ายมาจากรูปปั้น ที่ปั้นจากคำบอกเล่าของคนที่อาวุโสที่สุดในย่านวัด ในยุคหลวงพ่อสอนเป็นเจ้าอาวาส ท่านน่าจะมีชีวิตอยู่ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์หรือปลายกรุงศรีอยุธยา เคยมีคนกล่าวถึงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ได้มาเรียนและต่อวิชาจากหลวงพ่อเฒ่า และมีการคาดคะเนกันต่างๆนานา ซึ่งขัดแย้งในบางกรณี จนได้มีผู้สืบค้นประวัติในสายหลวงปู่สุข จากตำราที่บันทึกโดยพระอาจารย์บุญยัง ศิษย์เอกหลวงปู่สุข คู่กับสมุกลับ กล่าวไว้ว่าหลวงปู่สุขได้ต่อวิชาสร้างตะกรุดใต้น้ำและวิชาบางอย่างจากหลวงพ่อเฒ่า ซึ่งคำว่าเฒ่าในภาษาคนชัยนาทและละแวกใกล้เคียงจะหมายถึงพระแก่ พระที่อาวุโสมากๆ และในความหมายที่อาจารย์ยังบันทึกนั้น หมายถึงหลวงพ่อเฒ่า วัดจำรัง ท่านนี้คือหลวงพ่อคง วัดบางกะพี ต่อมาเปลี่ยนชื่ออีกครั้งว่า วัดคงสวัสดิ์ซึ่งหาได้เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเฒ่าปั้น และชื่อปั้นนั้น หมายถึงนามท่านหรือรูปปั้นอาจเป็นไปได้ มีคนเคยตั้งข้อสังเกตว่า หลังจากที่ค่ายบางระจันแตก พระอาจารย์ธรรมโชติท่านหายไปไหน อาจมรณภาพในสงคราม หรือไปจำวัดที่ไหน หลังสงครามสงบ เป็นไปได้หรือไม่ว่า ถ้าท่านจะเป็นหลวงพ่อเฒ่า เป็นข้อสันนิษฐานเท่านั้น ในสายวิชาหลวงพ่อเฒ่า วัดคังคาว ถือเป็นตกศิลาในลุ่มแม่น้ำน้อย มีตำราคัมภีร์ที่พระเกจิในย่านนี้ เรียนต่อกันมาทุกยุคทุกสมัย เป็นเอกหนึ่งเดียว เอกลักษณ์โดดเด่นไม่ซ้ำกับสายอื่นคือ หัวใจพระกรณีอปจักคะ แค่อักขระ4ตัวสำเร็จสามารถกระทำสิ่งใดได้ต่างๆนานา ทั้งผ้ายันปลุกเสก ลงวัตถุมงคลสารพัด วัตถุมงคลในรูปหลวงพ่อเฒ่า สร้างครั้งแรกสมัยหลวงพ่อสอน ต่อมาก็สมัยหลวงพ่อสวัสดิ์ หลวงตาวิเชียร จนสมภารรูปปัจจุบัน การออกวัตถุมงคลของวัดคังคาวแทบทุกครั้ง จะต้องนิมนต์เกจิที่สืบสายวิชามาร่วมนั่งปลกด้วยกันทั้งนั้น เช่น หลวงพ่อกวย หลวงพ่อเจ้ย และหลายท่านในลุ่มแม่น้ำน้อย มีทั้งเหรียญ พระสมเด็จ พระดิน ชิน ผง ผ้ายัน มีดหมอ และวัตถุมงคลที่เก่าแก่ที่สุดก็คือ พระคนสมอขนาดเล็ก มีทั้งเนื้อชินและดินเผา บรรจุอยู่ในกลุ่ของวัดคังคาว สันนิษฐานว่า หลวงพ่อเฒ่าท่านสร้างและบรรจุกลุไว้ ถือเอาวัตถุมงคลชุดนี้เป็นพระที่ทันหลวงพ่อเฒ่า ส่วนมากประวัติที่เราท่านทราบกันจะสืบค้นจากหลวงตาเชียน ท่านนี้จัดเป็นพระอาคมกล้าของวัดคังคาว เลยศรัทธาหลวงพ่อเฒ่ากันมาตั้งแต่สมัยปู่ของท่าน พระเครื่องที่เป็นรูปเคารพของหลวงพ่อเฒ่าส่วนมาก หลวงตาเชียนจะเป็นผู้สร้างและเสก ส่วนหลวงพ่อสวัสดิ์ท่านเป็นเจ้าอาวาส มีบทบาทเรื่องพิธีกรรม และประสานงาน สร้างแต่ละครั้งถือเป็นการชุมนุมเกจิในเขตลุ่มแม่น้ำน้อย ที่เก่งกล้าสามารถทุกครั้ง ขอขอบคุณที่มา มารบุรพา .com ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา